ก่อนที่จะเข้าสู่ เนื้อหา ของหัวข้อเรื่องนั้น ก็จะพูดถึงความหมายซะก่อน คือเรามาเริ่มต้นกันด้วยความหมายของคำว่าสติปัฏฐาน ความจริงความหมายของสติปัฏฐานก็ได้พูดไปตั้งแต่ครั้งก่อน เพราะว่าในคราวที่แล้วนี้ก็พูดมาจนถึงเรื่องของหลักการทั่วไปของวิปัสสนาหรือปัญญาภาวนาแล้ว ในหัวข้อนั้นก็มีเรื่องสติปัฏฐานอยู่ด้วยในฐานะที่เป็นตัวทำงาน สำคัญ ในเรื่องของวิปัสสนาทีนี้เราจะมาพูดถึงสติปัฏฐานโดยเฉพาะโดยตรง สติปัฏฐานนั้นก็แปลกันง่ายๆว่าการตั้งสติ ก็กลายเป็นเรื่องเอาสติเป็นตัวเด่นเอาสติมาใช้ ในการที่จะ ปฏิบัติ ปัญญาภาวนารวมทั้งตั้งแต่จิตภาวนาด้วย ทีนี้ถ้าแปลอีกความหมายหนึ่งเราอาจจะแปลว่า สิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของสติก็ได้ ถ้าในแง่นี้ก็หมายความว่าเรามองเอาตัว สิ่งที่ถูกพิจารณานั้นมาเป็นความหมาย เราพิจารณาอะไรสิ่งนั้นก็เป็นที่ตั้งของสติแปลอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่า นั้นก็เป็นการยักเยื้องความหมาย ความหมายหลักก็คือการตั้งสติ การตั้งสติก็จะแปลความหมายให้ มีความชัดเจนยิ่งขึ้นโดยยักเยื้องไปแง่ต่างๆเช่นอาจจะบอกว่าการที่สติเข้าไปตั้งอยู่ อย่างนี้ก็ได้การที่สติเข้าไปตั้งอยู่ก็หมายความว่ามันไปกำหนดอารมณ์นั้นๆอยู่ คือมีสติกำกับอยู่ด้วย กับอารมณ์นั้นๆนี่ก็เป็นความหมายหนึ่ง หรืออาจจะแปลว่าเอาสติมาวางเป็นประธานก็ได้ เพราะว่าคำว่าปัฏฐานในที่นี้อาจจะแปลยักเยื้องไปว่าเป็นประธาน ในการปฏิบัติเจริญปัญญาภาวนานี้ เราก็เอาสติเนี่ยมาตั้งมาวางเป็นประธานแล้วก็ธรรมะอื่นๆก็เข้า มาร่วมมาสนับสนุนมาช่วยงานช่วยการ แต่ว่า ความหมายที่ว่าเอาสติมาตั้งอย่างนี้ก็เท่ากับว่าให้สตินั้นมันดำเนินไปมันทำงานไปหรือให้เป็นไป หรือการที่สตินั้นน่ะปรากฏตัวออกมาทำงานทำหน้าที่ เป็นตัวเด่น หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งก็ได้บางท่านอาจจะชอบใจว่า ให้แปลสติปัฏฐานว่า เอาสติมาคอยอุปถาก อุปถากก็ได้คำว่าอุปถากนี่ก็คงเคยได้ยินกัน อุปถากก็แปลว่าคอยมาเฝ้าดูแล ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันก็เราทำสติปัฏฐานนี่ก็ เท่ากับว่าเอาสตินั้นมาคอยเฝ้าดูแลซึ่งเราเรียกได้ว่าอุปถาก เอาละจะใช้ความหมายไหนก็ตามแหละมันก็เป็นเพียงการช่วยให้ เกิดความเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้น การให้ความหมายที่ยักเยื้องไปนี่ เป็นวิธีการที่จะทำให้เกิดความชัดเจน มันเป็นการย้ำการเสริมกันเราก็จะมาพูดคล้ายๆว่าสติเนี่ยมาตั้งเป็นประธานหรือคอยดูแลอยู่ แม้อย่างนี้แล้วเราก็จะต้องย้ำไว้ด้วยบอกว่า ตัวทำงานที่แท้นั่นคือปัญญา สติมาตั้งเป็นประธานให้แต่ตัวที่ทำงานที่แท้จริงคือปัญญา ปัญญาในที่นี้เนี่ยจะเห็นได้จากคำว่าอนุปัสสนาซึ่งจะได้เห็นจากชื่อของสติปัฏฐานแต่ละข้อต่อไป ตอนนี้ก็ย้ำแต่เพียงว่าปัญญาเป็นตัวทำงานที่แท้จริง และปัญญานี้ก็ทำงานควบคู่กันไปกับสติ เราก็จะได้เห็นคำว่าอนุปัสสนาเนี่ยมาคู่กับคำว่าสติปัฏฐานต่อกันในชื่อของสติปัฏฐานแต่ละข้อ ทีนี้ถ้าหากว่าปัญญาไม่มาทำงานล่ะ ถ้าปัญญาไม่มาทำงานนี้สติก็เพียงแต่ว่าช่วยให้เกิดสมาธิ เมื่อสติเพียงแต่ช่วยให้เกิดสมาธิมันก็ไม่เป็นวิปัสสนา มันพาไปหาสมาธิซะแล้วมันก็เป็นเรื่องของสมถะเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นข้อสำคัญเนี่ยเราอย่าลืมปัญญา เดี๋ยวไปติดในชื่อสติปัฏฐานว่าตั้งสติเอาสติมาเป็นประธานแล้วก็เลยลืมปัญญา ความเป็นวิปัสสนานั้นอยู่ที่ปัญญาที่มาทำงาน ก็เป็นอันว่าสติมาเป็นประธานเอาสติมาตั้งแต่สตินั้นพาเอาปัญญามาทำงาน สมาธินั้นก็อยู่เบื้องหลังเป็นตัวรองรับอยู่ หรือว่าอยู่ข้างล่างเป็นพื้นให้ช่วยในการทำงานเพราะว่าการทำงานของสติและปัญญานี้ จะทำงานได้ดีต้องอาศัยจิตที่เหมาะกับงาน ที่เป็นสมาธิ เมื่อกี้ได้บอกแล้วว่า ในชื่อของ สติปัฏฐานแต่ละข้อไม่แยกออกไปนะจะมีคำว่าอนุปัสสนาด้วย ซึ่งคำว่าอนุปัสสนานั่นแหละคือตัวปัญญา ก็เรามาดูชื่อกัน บอกว่าสติปัฏฐานมีสี่ข้อเอาลองดูซิว่าสี่ข้อนั้นมีอะไรบ้าง ทุกข้อจะมีคำว่าอนุปัสสนาอยู่ด้วย ขอให้สังเกตดู แล้วข้อหนึ่งก็กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยมีคำว่ากาย กับอนุปัสสนารวมกันจึงเป็นกายานุปัสสนาแล้วก็สติปัฏฐานข้อที่สองก็ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็คือเวทนาแล้วก็บวกอนุปัสสนาตัวยืนก็คืออนุปัสสนากับสติปัฏฐานยืนอยู่ตลอด แล้วก็สาม จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็จิต แล้วก็ อนุปัสสนากับสติปัฏฐานและสุดท้ายสี่ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ธรรมะเปลี่ยนไปแล้วก็ อนุปัสสนากับสติปัฏฐานยืนอยู่อย่างเดิม แต่ว่านี่คือชื่อที่บ่งบอกแล้ว ว่า สติ แล้วก็ต้องมีปัญญามาด้วยเป็นตัวทำงาน สติปัฏฐานก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการเอาสติมาตั้งเป็นประธานเป็นผู้เบิกตัว องค์ธรรมข้ออื่นๆมาทำงานมาช่วยตัวโดยเฉพาะก็คือเป็นผู้ป้อนอารมณ์ให้แก่ปัญญา นี่ก็ ถ้าเรามองความหมายต่างๆเหล่านี้จะช่วยให้เข้าใจการทำงานหรือหน้าที่ขององค์ธรรมต่างๆชัดขึ้นชัดขึ้น เพราะนั้นว่าคำที่มาด้วยตลอดในที่นี้คือคำว่าอนุปัสสนาซึ่งหมายถึงปัญญาและอนุปัสสนานี้ก็แปลว่าการตามดูหรือตามเห็น หรือเห็นอยู่เรื่อยๆไม่ให้คลาดจากสายตา ตามดูตามเห็นก็คือให้เห็นอยู่ตลอดเวลาไม่คลาดสายตาไปได้ แล้วก็เลยอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าตามดูรู้ทัน สตินั้นก็เหมือนกับนายทวารบาลท่านเปรียบเทียบไว้ ทวารบาลคือใครคือคนเฝ้าประตู คนเฝ้าประตูมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ก็ต้องคอยดูคนเข้าออกทุกคน ทีนี้นายทวารบาลนั้น ชัดแล้วว่าต้องดูคนเข้าออก ต้องจับตาได้หมดคนทุกคนที่ผ่านเข้าผ่านออกนั้นต้องอยู่ในสายตา เมื่อเขาอยู่ในสายตาก็เป็นอันว่านายทวารบาลนี้ทำหน้าที่ได้ถูกต้องระดับหนึ่งแล้วแต่เท่านี้พอหรือเปล่า นายทวารบาลจับตาดูทุกคนที่เดินเข้าออกไม่คลาดสายตา แต่ว่า ถ้านายทวารบาลไม่มีปัญญา คนเฝ้าประตูนี้ ไม่มีปัญญา ถึงดูอยู่เห็นคนที่เดินเข้าเดินออกอยู่ก็ไม่รู้ทันเขา ไม่รู้ทันก็อาจจะเกิดโทษได้ทั้งๆที่ว่าคนร้ายผ่านเข้ามาก็รู้ไม่ทัน แยกไม่ออกคนดีคนชั่วอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้น นายทวารบาลนอกจากว่าดู เห็นทุกคนที่ผ่านเข้าผ่านออกแล้วจะต้องมีปัญญารู้ทันด้วย ถ้าคนเฝ้าประตูนี้เป็นคนมีปัญญารู้ทันก็ทำงานได้ผลดีเต็มที่ เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องมีทั้งสติและทั้งปัญญา นี่อย่างง่ายๆนี่เนี่ยไปบอกว่าตามดูรู้ทันเนี่ยตามดูรู้ทันอะไร ตามดูรู้ทันอะไรก็ดูจากชื่อหัวข้อของสติปัฏฐานสี่เมื่อกี้ ก็จะมีกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา หัวข้อทั้งสี่นั้นตัวที่เปลี่ยนไปก็คือกายเวทนาจิตธรรมเพราะฉะนั้นที่ว่า ตามดูรู้ทันก็คือตามดูรู้ทันกายเวทนาจิตและก็ธรรม ทีนี้ คำว่าอนุปัสสนาควบมากับสติปัฏฐาน ก็เป็นอันว่าให้สติมากับปัญญานี้ที่ว่า มาตามดูรู้ทันกายเวทนาจิตธรรมนี้พูดโดยสรุปก็คือว่า มารู้เข้าใจชีวิตนี้ หรือตัวเรานี้ทั้งสี่ด้านนั่นเอง หมายความว่ากายเวทนาจิตธรรมนี้เป็นสี่ด้านหรือสี่ส่วนของชีวิตของเรานี้เอง เพราะนั้นสติปัฏฐานนี้ก็คือการที่เราตั้งสติ พิจารณาดูรู้เท่าทันชีวิตจิตใจของเราทั้งหมดนี้เองไม่ใช่อะไรอื่น หรือพูดอีกแง่หนึ่งก็คือดูสภาวธรรม ทั้งหลายหรือดูโลกดูนามรูปก็ได้จะแล้วแต่จะใช้คำอย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้ปรากฏอยู่ที่ชีวิตจิตใจของเรา ดูที่ชีวิตจิตใจของเรานี้แล้วเราก็จะเห็นโลกเห็นสังขารเห็นสภาวธรรมเห็นนามรูปแล้วก็รู้จักชีวิตจิตใจของเราตามความเป็นจริง